สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยรายแอดของเราพักยก77ตามนี้ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับยังลุยกันต่อครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันพอสมควรนะครับไปเริ่มที่เวลา 4 ทุ่มฟุตบอลลีกของฟินแลนด์ครับชัยนาโจเอ็นรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับโอลูอันดับ 4 ชนะโจเอ็น 27 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะมาเรียฮามมา 2-0 นะครับตัวหลักมีเจคดันวูดดี้เดียโกโรชาร์ดนะครับกองหน้าเป็นโคเซ่โมเรโนกองหน้าชาวนิการากัวครับเจอกับโอลู 18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออินเตอร์ตูคู 1-1 นะครับลูคัสโมเลียสรัตมุสคายาไลเนนกองหน้าเป็นแอชลีย์คอฟเฟ่นะครับเกมแรกเจอกันชัยนาโจแอนบุกถล่ม 3-0 ครับแน่นอนก่อนเกมชัยนาโจแอนเป็นต่อแน่ครับดูแล้วเหนือกว่าชัดเจนนะครับชัยนาโจแอนโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยไว้ใจได้ครับสถิติคมด้วยครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์ชัยนาโจเอ็นนะครับคู่ต่อมาเวลา 4 ทุ่มเช่นเดียวกันครับฮอนก้าอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างวาซ่าฮอนก้า 16 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออีเวสมา 1-1 นะครับโรมันเอเรเมนโกเอมุสเมนซ่าจับคู่กับออโต้คอกคิเนนนะครับเจอกับวาซ่าจมบ๊วยมีแค่ 6 คะแนนเกมล่าสุดแพ้ขาบ้านให้กับคูพีเอสมา 0-2 นะครับมีซาวิโอโรแบโตตัวบราซิลกองหน้าเป็นปีเตอร์มิเชลนะครับหัวหอกชาวไนจีเรียเกมแรกเสมอกัน 0-0 ที่บ้านของวาซ่านะครับก่อนเกมฮอนก้าเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆวาซ่าเนี่ยเป็นทีมแจกแต้มนะครับแพ้มา 4 เกมติดมีโอกาสร่วงตกชั้นสูงมากฮอนก้าแม้ว่าฟอร์มไม่ถึงกับดีนักแต่ว่าในบ้านยังไว้ใจได้ครับวัดใจฮอนก้าเจ้าถิ่นนะครับผมมองว่ามีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูครับ ปิดท้ายที่เวลา 5 ทุ่มนะครับไปดูฟุตบอลยูโรU21 ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนัดสุดท้ายในกลุ่ม A ครับโปรตุเกสทีมบ๊วยจะเจอกับเบลเยียมทีมอันดับ 2 นะครับเล่นสนามกลางนะครับโปรตุเกสเนี่ยมีแค่แต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเสมอเนเธอร์แลนด์มา 1-1 เกมนี้หลังพิงฝาต้องชนะเท่านั้นนะครับแน่นอนตัวหลักมีอังเดอาเมดาจากบาเลนเซียครับแนวรุกนำโดยเปโดเนโตจากวูฟมีเจ้าเนเวสจากเบนฟิก้าและฟาบิโอซินวาจาก PSV ไอโฮเฟนนะครับเจอกับเบลเยียมเสมอมา 2 นัดรวดมี 2 แต้มเกมล่าสุดเสมอจอร์เจียมา 2-2 นะครับตัวหลักมีชาเดอร์เลเกเตเล่นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกชาวของมิลานนะครับมีลากี้รามาซานีจากอัลเมเรียกองหน้าเป็นโลอิกโอเปนดาจากลองนะครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากนะครับเอาง่ายๆโปรตุเกสไม่มีทางเลือกต้องชนะเท่านั้นหากหวังจะพลิกเข้ารอบส่วนเบลเยียมเนี่ยจริงๆอ่ะก็ต้องชนะเหมือนกันถ้าเสมอยังต้องลุ้นนะครับเอาง่ายๆโปรตุเกสฟอร์มรายการนี้ไม่ดีครับวัดใจเบลเยียมดีกว่าครับผมมองว่าเต็มที่คือเสมอนะครับมีมุมถึงชนะด้วยซ้ำครับคู่นี้เชียร์เบลเยียมU21 นะครับสรุป 3 ทีมครับชอบไปที่ชัยนาโจเอ็น ฮอนกาและเบลเยียม U21 ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนวันนี้นะครับสวัสดีครับ